และทีนี้เราจะไปกันที่
หัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ชื่อว่าพรรคเปลี่ยนค่ะ คุณนอท พันธวัฒน์นาควิสุทธิ์วันนี้ต้องเรียกเขาว่าหัวหน้าพรรคเปลี่ยนหรือเปล่า
ไปกันที่คุณน็อตครับ
คุณน็อตค่ะสวัสดีค่ะคุณน็อตคะคุณน็อตหัวหน้าพรรคเปลี่ยนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยสวัสดีครับคุณแมวสาวครับ
ต้องเรียกยังไงเนี่ยหัวหน้าพรรคเปลี่ยน
ต้องเรียกหัวหน้าพรรคต้องเรียกหัวหน้าต้องเรียกหัวหน้าน็อตด้วยเนี่ย
เออหัวหน้าน็อต
อ่าเรียกเรียกเรียกคุณน็อตเหมือนเดิมก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องหัวหน้าครับ
ค่ะ
เอาเอาเอาอย่างแรกเลยเมื่อวานน็อตแถลงเปิดนโยบายแถลงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนะครับตั้งข้อสังเกตกันไม่มีชื่อคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลเหรอ
ครับ
หายไปไหนแล้วคะ
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยพิเชษฐ์สถิรชวาลเขาให้สัมภาษณ์เองเขาสนใจจะมาร่วมงานการเมืองกับพรรคเปลี่ยนของน็อตทำไมเขาไม่มาแล้วเหรอฮะ
อ่าเรื่องแรกเลยครับคุณพิเชษฐ์ไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคเราครับ
อ๋อเข้าใจเข้าใจแต่แกเคยให้สัมภาษณ์แกเคยให้สัมภาษณ์
ครับ
นึกว่าจะมาสมัครทีหลังแล้วจะมาลงไง อืม
เราเราเคยคุยกันครั้งหนึ่งแกมาคุยที่บ้านผมแล้วเราก็คุยแกก็บอกว่าอ่าแกอยากลงสสเขตซึ่งผมไม่ได้ผมทำเพจไม่ทันตอนนั้น
ครับ
ทีนี้ผมก็บอกแกว่าเดี๋ยวรอให้พรรคตั้งเสร็จอะไรเรียบร้อยก่อนเพราะตอนนั้นเนี่ยพรรคยังไม่ได้รับรองผมก็ไม่รับปากใคร
ค่ะ
ครับ
แล้วพอผมประกาศว่าพรรครับรองปุ๊บแกก็โพสต์ขึ้น เฟซบุ๊ก อย่างนั้นเลย
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแกโพสต์อย่างนั้นครับแล้วตอนหลังเราก็มานั่งคุยกันเนี่ยคุยผ่านตัวกลางนะไม่ได้คุยกับแก
ครับ
อืม
แนวทางการทำงานเราไปด้วยกันไม่ได้ครับก็เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ครับ
อืม
ก็ก็ก็ของเรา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 เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่เราอยากได้ภาพใหม่ๆครับ
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับเราอยากได้ภาพของคนรุ่นใหม่ๆขณะที่คุณพิเชษฐ์ยังมีความคุ้นชินกับวิถีการเมืองในสไตล์ที่แกผ่านมาว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่จริงคนสองรุ่นสามารถร่วมงานการเมืองทำงานร่วมกันได้นี่
ร่วมกันได้ครับแต่ด้วยการที่เราพูดคุยกันแล้วเนี่ยเราไปคนละทาง
ไปคนละทางเลย
อืม
ทัศนคติหลายๆเรื่องครับ
ยกตัวอย่างสักเรื่องสิครับจะได้เห็นภาพชัดว่าคนคนแก่อย่างรุ่นคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลแกอยากจะไปทางไหนและเราบอกว่าเราร่วมทางกับเขาด้วยไม่ได้ยกตัวอย่างมาสักเรื่องสิครับ
เออ กันไม่ได้
คำถามคุณดนัยนี่ไม่เคยง่ายเลยนะ
<laughs> อยากฟังคำตอบมากกว่าค่ะ อืม
ครับครับครับอย่างนี้ครับคืออ่าเรื่องแรกเลยเนี่ยผมตัวผมตัวผมเองเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค แล้วพอผมประกาศว่าพรรคได้รับการรับรองแล้วเนี่ยการที่แกไปให้ข่าวแบบนั้นเนี่ยแล้วก็ประกาศนโยบายมาโดยตามใจตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ อืม
โดยไม่ผ่าน
อืม
พรรคเลยไม่ผ่านคณะกรรมการไม่ได้คุยกับหัวหน้าพรรคเลยอย่างเรื่องนี้ผมมองว่าในอนาคตเนี่ย
อืม อืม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 
เราอาจจะทะเลาะกันครับ
ครับ
ครับ
อืมอืม
คือแกมีความคิดของแกที่แกอยากจะทำโดยแกไม่ได้ฟังทางฝั่งเรา
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็น จุดหลักจริงๆที่ที่ผมตัดสินใจไม่ร่วมงานกับกับแกครับ
ครับ ครับ เห็นอาการออฟไซด์เล็กๆจากผู้สูงวัยคนนี้ชักหวาดเสียว
ครับ
ถ้าคุยกันยาวๆทำงานกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวทะเลาะกันว่ากันอย่างนั้นเถอะ
อืม
ใช่ครับแล้วผมไม่อยากขัดใจกับผู้ใหญ่ครับ
อืม
ถ้าทางคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลจะมีตัวตนสูงด้วยก็ก็ด้วยภาษาของคนสูงวัยนั่นแหละถูกไหมฮะอืม
ใช่ครับผม
ตัดเลย และจังหวะที่ไปตัดกับแกนี่เราบอกไปตรงๆว่าเราไม่เอาแกหรืออย่างไรครับ
เราก็บอกตรงๆแหละครับว่าว่าว่าแนวทางไปคนละทางครับ
อืม
เราก็บอกเลยว่าเราไม่เอาครับ
แล้วแกแกก็ไม่ว่าอะไร
แกก็ไม่ว่าอะไรแกก็แกก็น่าจะ
แกเข้าใจไหมคะหรือโกรธ
ผมว่าแกน่าจะโกรธนะ
<laughs> เออ
อ่าอ่าแต่แต่แต่
<laughs> น่าจะโกรธ
ระดับแกระดับ
แต่ทะเลาะกันเล็กน้อย
ใช่
แกระดับแกเนี่ยไม่เคยถูกปฏิเสธทางการเมืองมาก่อนอืมอืม
อืม
ครับผมครับผม
อืม สรุปก็คือคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลมาคุยด้วยตัวเองหนึ่งครั้ง คุณพิเชษฐ์คุยผ่านคนกลางอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
จากนั้นก็จบเลยถูกต้องนะ
ครับ ครับผมใช่ครับใช่ครับ
คนกลางคนนั้นใครอ่ะ
อ๋อเป็นเป็นเป็นคนใกล้ชิดครับเป็นเลขาแกเองเลยมาที่มามาหาผม
อ๋อ
อ๋อคนใกล้ชิดคุณพิเชษฐ์
ครับผม
โอเคโอเคโอเค
อืม
ครับครับ
โอเคเมื่อวานเปิดนโยบายได้หวือหวาดี ก็ต้องขอชมนะว่านโยบายนี่หวือหวาจริงๆ แต่ขอไปที่ประเด็นตัวบุคคลสักนิดหนึ่งก่อน เมื่อวานเปิดหน้าเปิดตาว่าที่ผู้สมัครสสแค่สี่คนเองเหรอฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นประเภทเป็นประเภทเขตล้วนๆหรือปาร์ตี้ลิสต์ผสมด้วย
ปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหมครับ อ๋อเมื่อวานเนี่ยผมเปิดตัวสสเขตเนี่ยสิบสองคนครับ
กี่คนนะฮะ
สสเขตสิบสองเหรอคะ
สิบ ใช่ครับผมใช่ครับผม
เขตสิบสองคน
ครับ
ปาร์ตี้ลิสต์กี่คนฮะ
ปาร์ตี้ลิสต์เมื่อวานที่มาเนี่ยมีสามคนที่ขึ้นเวทีครับแต่ปาร์ตี้ลิสต์เราส่งสิบเอ็ด
ปาร์ตี้ลิสต์ส่งสิบเอ็ดเขตส่งสิบสอง
สิบเอ็ด
ครับ
อืม
อ๋ออย่างพันธวัฒน์เนี่ยนาควิสุทธิ์ก็คือตัวน็อตเนี่ยเป็นประเภทไหนฮะเป็นประเภทปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหม
ปาร์ตี้ลิสต์ครับที่ส่งรายชื่อไปสี่คนนี้ปาร์ตี้ลิสต์หมดเลยครับ
อ๋อปาร์ตี้ลิสต์
อ๋อสี่คนคือปาร์ตี้ลิสต์จากสิบเอ็ด
น็อตน็อตปาร์ตี้ลิสต์ลำดับหนึ่งลำดับสองคุณเล้งลำดับสามคุณนัทและลำดับสี่คุณณรงค์แต่จริงๆเราส่งทั้งหมดสิบเอ็ดปาร์ตี้ลิสต์กับอีกสิบสองเขตด้วยกันนะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
สิบสองเขตนี่มีกรุงเทพไหมหรือว่าต่างจังหวัดทั้งหมด
ไม่มีครับเป็นต่างจังหวัดทั้งหมดครับ
ต่างจังหวัดทั้งหมด เอ่อเลือกจังหวัดที่มีคนขายหวยเยอะๆใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ไม่มีเลย
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนที่เราได้รับการรับรองจากกกตเนี่ยเรารับรองวันที่สิบห้า
ห้า
ผมมีเวลาสิบวันจะต้องตั้งสาขาสี่สาขาสี่ภาค
ห้า
เราเลยต้องเอาภาคเป็นหลักครับ
อืม
อุตรดิตถ์ร้อยเอ็ด ตรังแล้วก็ขาดอีกภาคหนึ่งสระบุรีครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
แล้วก็เป็นแบบแบบอ่าตัวแทนอีกตัวแทนอีกสามตัวแทนครับ
อืมอืม
ครับ
สรุปสิบสองเขตสิบสองคนจากกี่จังหวัดฮะจากกี่จังหวัด
จากเจ็ดจังหวัดครับ
เจ็ดจังหวัดเจ็ดจังหวัดสิบสองเขตสิบสองคน
เจ็ดจังหวัดสิบสองคนสิบสองเขต
โอเคโอเคได้เลยเอ๊ะถามปาร์ตี้ลิสต์สักนิดสิครับเอ่ออย่างอันดับลำดับหนึ่งคุณน็อตเนี่ยรู้ก็รู้อยู่แล้วเป็นใคร
ครับ
เอ่อลำดับสองคุณสุภชัยทิพย์สิทธิ์ชื่อเล่นคือคุณเล้งคนนี้ใครอ่ะ
ครับ ครับ
เป็นใครคะ
ทนายทนายประจำตัวผมครับ
อ๋อทนายประจำตัว
อ๋อเป็นทนาย
เป็นเลขาธิการพรรคด้วยครับ
เลขาพรรคด้วย
เป็นเลขาธิการพรรคเปลี่ยนด้วยโอ้
ครับ
อืม
แกก็จะออกทีวีบ่อยๆแหละฮะตามผมอยู่
โอเค
บางครั้งก็แถลงข่าว
โอเค
ครับ
ลำดับสามปาร์ตี้ลิสต์พรรคเปลี่ยนคุณณัชนนท์อาภาศรีรัตน์คนที่ใครอ่ะ
เป็นอดีตผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ดครับ มาเป็นโฆษกพรรคให้ครับ
อดีต อดีตผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ด
ใช่ครับ
ยุคไหนฮะเนี่ย
โอ้น้องก็ทำงานมาสิบปีแล้วนะครับ
อ๋อนั่นน่ะสิ เอ๊ะทำไมเราไม่คุ้นเลยนะเนี่ย
ครับก็
เขาเด็กไงเขาเด็กกว่าเราเยอะไง
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่เขาแก่กว่าเรานะเขาเด็กกว่าเราเยอะไงเราเลยตามน้องเขาไม่ทันไง
อ๋อช่องเจ็ดแล้วฮะเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ด
ผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ด
ครับ น้องก็สนใจการเมือง
อ๋อ
น้องก็เป็นผู้ประกาศข่าวการเมืองครับ
อ๋อห้าห้า
แล้ว
อ๋อณัฐณัช
ห้าห้า
แล้วเรา
นนท์อาภาสีรัตน์
รับเป็นโฆษกด้วยอ่าอ่า
อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อลำดับสี่ณรงค์ ไปวันเสาร์ณรงค์ไปวันเสาร์นี่มาจากไหนอ่ะ
ไปวันเสาร์ณรงค์
คุณณรงค์เนี่ยเป็นนายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออก แกเป็นคนพิการนะครับ
ครับ
แล้วแกก็ค้าขายลอตเตอรี่มานานแล้ว ผมก็
อ๋อ
ได้นโยบายเรื่องลอตเตอรี่กับเรื่องช่วยเหลือคนพิการมาจากแกครับ
ครับครับ
ครับผม
อ่าถามตรงๆนะแล้วก็พูดแบบ เอ่อไม่เวอร์นะ
ครับ
น็อตตั้งเป้าปฏิริษีเอ่อกี่คน
ผมตั้งเป้าไว้สามล้านเสียงครับ
โอ้โห
สามล้านเสียง
ตั้งใจจะได้สามล้านสี่แสนเสียง
สามล้านเสียงถ้วนครับ
โอ้โหจะได้กี่คนเนี่ยสามล้านกี่จะได้กี่คนอะ
ก็ต้อง ก็ต้องดูว่าสูตรมันจะหารเท่าไหร่ ผมไม่ได้สนใจตรงนั้น เดี๋ยวผมอธิบายคุณดนัยก่อน ไอการที่ผมตั้งเป้าสามล้านเสียงเนี่ย
อืม อืม
จะได้จะได้จะได้กี่เสียงผมไม่รู้
โอเค
แต่เมื่อผมตั้งเป้าสามล้านเสียง ทั้งทีมผมจะทำเพื่อสามล้านเสียง
ฮะ
ถ้าสมมุติว่าผมตั้งเป้าแค่สามแสนเสียง ทั้งทีมก็จะทำงานแค่เพื่อสามแสนเสียง
โอเคโอเค
เพราะฉะนั้น สามล้านเสียงคือการวางกรอบวิธีทำงานครับ
วางกรอบวิธีทำงานอืม
อืม
อืม
ครับผม
แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าตัวเองจะได้สักสักสักกี่เสียง
ต้องเชื่อว่าสามล้านครับเราก็เชื่อเช่นนั้นจริงๆครับ
ต้องเชื่อว่าสามล้าน
มัน
เหมือนพรรคเพื่อไทยเขาเขาก็สะกดจิตตัวเองว่าเขาแลนสไลด์นะ
เออ
ครับเราต้องเชื่อก่อนครับเราถึงจะทำได้
โอเค โอเคได้ได้ได้
ครับผม
สุดยอดเลยสุด แล้วใน สิบสอง เขตจาก เจ็ด จังหวัดนี่เกณฑ์การเลือก โอเคละ ความพร้อมในการตั้งสาขาในการตั้งตัวแทน นั่นก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันต้อง
ครับ
ประเมินมวลชนในเขตนั้นๆ ในจังหวัดนั้นๆด้วย
เออ
จังหวัดที่เลือกมาเหล่านี้นี่ทำไมจึงเป็นจังหวัดเหล่านี้
ใช่ครับ อ่าเรื่องแรกเลยความสะดวกในการตั้งสาขาเรื่องที่
สะดวก
อ๋อส่วนตั้งสาขา
สองเลย
ห้า
อืม
ครับเรื่องที่สองเลยเรามาคุยกันแล้วเราคุยกันรู้เรื่องไปในแนวทางเดียวกันคุณจะไม่คุณจะไม่มาแหกหัวหน้าพรรคคุณจะไม่มารับกล้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ห้า ห้า
อย่างเรื่องที่สามเนี่ยเราไปประเมินแล้วว่าในพื้นที่นั้นๆน่ะเราพอมีกระแสที่จะพอสู้ได้กับ
พอมี
อ่ากับ
พอมีกระแส
กระแส พอมีกระแสแสดงว่าเป็นจังหวัดของของของคนเล่นหวยหรือคนขายหวย
ครับ อ่าเอาจริงๆนะคุณดนัยคนที่ชอบผมเนี่ย ไม่ได้ซื้อหวยผมทั้งหมดนะ
ครับ
คือคือเขามีคนที่ชอบแบบชอบสไตล์ชอบที่ผมกล้าชนกล้าอะไรอย่างนี้เยอะครับเยอะครับเราจะไปรวมว่าเขาซื้อหวยไม่ได้เพราะดูตามสถิติเนี่ยลพบุรีสระบุรีเนี่ยซื้อหวยผมเนี่ยอันดับที่สิบกว่ายี่สิบอะจากเรียงตามลำดับจังหวัดนะครับ
โอเค โอเค
แต่เราก็เลือกครับ
อ๋อ
โอเคโอเค
ผม
เจ็ดอืม
ถ้าฉะนั้นเจ็ดจังหวัดประกอบด้วย ประกอบด้วยจังหวัดอะไรบ้าง
อืม
อ่า ร้อยเอ็ด อุตรดิตถ์ภูเก็ต ลพบุรีสระบุรี มีอะไรอีกนะ
ตรังมีไหม
ตรังครับ แล้วก็
กาญ มีไหม
กาญจนบุรีถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม จังหวัดไหนเจ็ดจังหวัดเนี้ยที่เราหวังผลที่มีความน่าจะเป็นได้มากที่สุดที่จะได้สสเขตที่เราคิดว่าแบบเขาชอบสไตล์คุณน็อต
เอาจริงๆผมหวังทุกเขตนะ
ใช่ใช่รู้หวังทุกเขตแต่มันต้องมีเขตเป้าหมายที่เป็นธงของเราสิ
อ่า
ที่เราหมายมั่นปั้นมืออ่ะอืม
หมายมั่นปั้นมือเลยใช่ไหม
ใช่มันต้องมีสักจังหวัดนะอืมหรือสองจังหวัด
อ่ะถ้าถ้าเข้าเท่าที่ดูตรวจสอบเนี่ยลพบุรีก็มี
ลพบุรี
มีสิทธิ์
ค่ะ
ภูเก็ตเนี่ยขาใหญ่เขาเขาตีกัน บางทีคะแนนกระเด็นมาเราอาจจะได้
อ๋อหวังคะแนนกระเด็น
ครับครับ
อืม
อืมอืม
ครับ
ถามน็อตนิดหนึ่งพรรคเปลี่ยนของน็อตกับพรรครักประเทศไทยของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์สองพรรคนี้มีความเหมือนและความต่างอย่างไร
ครับ ความเหมือนและความต่างอย่างไรเหรอครับ
อืม
ความความความ ผมไม่รู้นะแต่คุณชูวิทย์แกก็ขายตัวเองใช่ไหมตอนนั้น
ใช่น็อตก็ขายตัวเองอืม
อืม
ผมขายตัวเองแต่ผมขายนโยบายด้วยนะ
อืมอืม
อ่าผมผมผมตั้งใจทำพรรคการเมืองแบบจริงจังแล้วก็ตั้งใจที่จะเข้าไปไปเป็นรัฐบาลเพื่อที่จะทำนโยบายที่ตัวเองพูดไว้ให้ได้
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นความต่างระหว่างผมกับกับคุณอา
อืม
อืม
ชูวิทย์คุณอาชูวิทย์เนี่ยเขาตั้งใจว่าเขาจะเป็นฝ่ายค้านเลยล่ะเขาจะแฉ
อืมอืม อืม
ก็คือสไตล์เขา
อืม อืม
ครับ
อืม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 
ครับ ครับ
อืมนโยบายของ ชูวิทย์คือ เขาจะแฉ ขณะที่นโยบาย
ใช่ครับ
ของน็อตนี่จะชูเรื่องหวย
อืม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เราทำเรื่องเศรษฐกิจนะครับจริงๆ
ทำจริงๆหวยก็คือเศรษฐกิจ
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับเราทำเรื่องเศรษฐกิจฐานรากเรามาคิดว่าเราจะดูแลคนแบบผมเนี่ยคนที่ต่อสู้ดิ้นรนลำบากมายังไง
อืม โอเค
พวกคนนำ
อ๋อ
โอเค
ปืนพวกไรเดอร์
โอเค
เศรษฐกิจฐานรากอืม
อะไรอย่างเงี้ย
โอเคถ้าถ้าเช่นนั้นน็อตไฮไลท์นโยบายของน็อตเลย
ครับ
ไฮไลท์นโยบายของน็อตเลยจะจะทำอะไร
ไฮไลท์นโยบาย ที่เป็นเรือธงเลยก็คือดูแลคนหาเช้ากินค่ำนี่แหละครับคนที่ไม่มีโอกาสทางสังคมคนผู้ที่ไม่มีประกันสังคมผมพูดงี้ดีกว่าอาชีพอิสระที่ไม่มีประกันสังคมทั้งหลาย
อืม
ครับผมพวกพวกอ่าไรเดอร์แม่ค้าพ่อค้าที่ควรได้ประกันสังคมอันนั้นคือกลุ่มแรกกลุ่มที่สองที่ผมตั้งใจจะทำจริงๆเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจคือเรื่องของงานออนไลน์
อืม อืม
คืองานออนไลน์เนี่ยมันสามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลได้เพราะผมอยู่ตรงนี้ผมเข้าใจแล้วผมรู้ว่ามันเป็นอนาคต
อืม
แล้วมันสามารถ นำเงินออกไปที่เมืองรองที่ต่างจังหวัดได้ผมอยากส่งลูกหลานกลับบ้านไปนั่งทำงานที่บ้าน
อืม อืม
ค่ะ
แต่นโยบายทุกนโยบายของผมเนี่ยมันต้องใช้เงิน
ครับ
เราเราต้องปฏิเสธไม่ได้มันต้องใช้เงิน
ครับ
ผมก็เลยไปคิดว่าเราจะหาเงินจากไหน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งการหาเงินจากหวยมันง่ายที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเลยเอานโยบายหวยเป็นเรือธงเพื่อหาเงินมาสร้างธนาคารโอกาส ส่งต่อไป
ครับ
กับอีกหกกลุ่มที่ผมวางไว้
โอเค
อืม
ครับ
โอเค ทีนี้ทีนี้ นโยบายในการที่จะล้วงควักเงินที่แปรสภาพจากหวยอธิบายกลไกตรงนี้อีกทีสิครับเรื่องหวย
กลไกมันง่ายมากเลยครับแล้วมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ปัญหาได้อย่างง่ายเลยเรื่องแรกมันจะแก้ปัญหาสลากแพงได้
ครับ อืม
ตอนนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลมันมีหนึ่งร้อยใบใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งร้อยล้านใบ ผมอยู่ในตลาดนี้ผมรู้ว่าความต้องการมันมีประมาณสองร้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะพิมพ์สลากเพิ่มอีกหนึ่งร้อยล้านใบ
ครับ
เป็นสองร้อยล้านใบ
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นพอ demand กับ supply มันเท่ากันราคามันจะลดลง
ครับ
พ่อค้าหวยจะมีสินค้าขายมากขึ้น
ครับ
เขาจะอยู่ได้แล้ว
อืม
รัฐจะได้เงินเพียวๆเลยหลังจากหักแล้วเนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน
อืม
ไอ้ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านนี่แหละ เราจะมาทำกองทุนโอกาสและธนาคารโอกาส เพื่อส่งโอกาสให้
อืม อืม
ให้สิ่งที่ผมอยากจะทำต่อไปครับ
ครับห้าหมื่นห้าพันล้านต่อปีใช่ไหมฮะ
ต่อปีครับ ต่อปี
โอ้ ก็เอาเงินตรงนี้นี่แหละมาสร้างกองทุนโอกาสแล้วก็เข้าไปดูแลคนหาเช้ากินค่ำไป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 โปรโมทงานออนไลน์อะไรก็ว่ากันไปว่ากันไป
อืม
ใช่ครับ
ประมาณนั้นอืม
ใช่ครับ
กลยุทธ์ในการหาเสียง
อืม
ก็คงจะเป็นเรื่องของการทำออนไลน์ แล้วก็ลงพื้นที่ควบคู่ไปครับ แต่ผมคงจะเน้นการทำออนไลน์เป็นหลัก
อืม
เพราะว่าด้วยงบประมาณและเวลาที่เรามีจำกัด
อืม
อืม
อย่างตอนเย็นเนี่ย
อืม
ประมาณ หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งเนี่ย ผมจะนั่งไลฟ์สดกับ อ่า โฆษกพรรคทุกวัน เพื่อคุยปัญหาคุยนโยบาย
ครับ
แนะนำตัวเองกับประชาชนไปทุกวันครับ
ครับ
อืม
ครับ
ครับครับ ตั้งเงินทุนในการทำการเมืองในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ไว้กี่ร้อยล้านครับ
สิบห้าล้านครับ
ห้าล้าน
สิบห้าครับ สิบห้า
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านนี่กะจะไม่ติดโปสเตอร์เลยเหรอ
อ่า ติดครับ แต่ติดไม่เยอะครับ นะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่ม เริ่มหาเสียงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มาจนถึงวันนี้ผมเพิ่งพิมพ์โปสเตอร์ไป สองพันสองร้อย ใบเองครับ
จะใช้ช่องทางออนไลน์เป็นหลักถูกต้อง
เป็นหลัก
เป็นหลักครับ
ไลฟ์สดทุกวันอืม
ไม่เปิดเวทีปราศัยไม่มีรถแห่ไม่ไม่มีบิลบอร์ด
ใช่ครับ มีครับ รถแห่มีก็ไปตามจังหวัดต่างๆ เว เวลาออนไลน์ก็จะออนไลน์จากนอกพื้นที่ก็มีครับ
โอ
รถแห่ก็มีครับ
้
แต่อย่างรถแห่เนี่ยเราก็ใช้รถที่เราเคยมีอยู่
อืมอืมอืม
ครับ ไม่ได้เช่าไม่ได้อะไรครับ
อืม
ครับ
เอ่อถามแล้วอย่าโกรธนะน็อตมาเล่นการเมืองครั้งเนี้ย
ครับ
จะฟอกตัวหรือจะเอาการเมืองเป็นเกราะป้องกันตัวจากคดี
เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ
ผม ผมไม่ใช่คนสีเทา ผมไม่เคยทำความผิด
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ฟอกตัว
อืม
ผมแค่อยากมาทำการเมือง
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
อ่ะ
คือ คือผมอยากทำมานานแล้ว แต่ด้วย อ่า ผมต้องทำมาหากิน ผมสนใจการเมืองมานานแล้ว แต่เมื่อประมาณปีที่ ปี หกสี่ เนี่ย ปลายปีเนี่ย ผมคิดว่าผมพร้อมแล้ว มีคนรู้จักแล้ว
อืม
ผมเลยไปจองชื่อพรรคเปลี่ยน ตั้งแต่ปี หกสี่
โอเค
แล้วสิงหา สามสิบเอ็ด สิงหา หกห้า เนี่ย ผมประชุมใหญ่จัดตั้งพรรคครั้งแรก
ครับ
ก่อนที่ผมจะโดนคดีฟอกเงินอะไรพวกนี้ครับ เราวาง
คิดตั้งพรรคตั้งแต่ก่อนโดนคดีอืม
ใช่ครับ
อืม
ครับผม
อืมอืมประมาณนั้น
แล้วก็เรื่องคดีฟอกเงิน ทำ
ครับโอ้
ด้วยพยานหลักฐานทั้งหมด เพราะฉะนั้นต่อให้ผมเป็นสสหรือผมมีอะไรผมก็ไม่สามารถแทรกแซงอำนาจตุลาการได้หรอกครับ
ครับ โอเคนี่พูดเหมือนจะได้เป็นแล้วจริงๆนะเนี่ยน็อต
ครับ
พูดเหมือนจะได้เป็นแล้วจริงๆนะเนี่ยน็อต ฮัลโหล
ค่ะคุณน็อตได้ยินไหมคะ
ครับ ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเคโอเค
พูดเสมือนว่าจะได้เป็นแล้วนะ อืม สสเนี่ย
ก็ ก็เวลาเราทำงานเราต้องเห็นว่าจุดหมายเราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะต้องเห็นภาพนั้นของเราไปยืนอยู่ตรงนั้น
โอเคโอเคเอาเอาน็อตขอให้โชคดีขอให้โชคดีโอเคครับผม
ขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณนอท
ครับ
พันธวัฒน์นาควิสุทธ์นะคะ หรือนอทนะคะในฐานะหัวหน้าพรรคเปลี่ยน
ครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับโอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณน็อตค่ะ
ก็ก็ก็ ก็ก็ปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นได้เสมอ
อืม
อย่ามองข้ามความปลอดภัย
ค่ะ
หมายถึงพรรคใหญ่ๆ
หมายถึงกำลังบอกว่าอย่ามองข้าม
หมายถึงพรรคใหญ่
<laughs> พรรคเล็กๆ อย่างพรรคเปลี่ยนเหรอคะ
ๆไม่ทราบ
อืม